อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ค่ะคุณนาเดียอาดัมนะคะ
คุณนิรามาค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเด็กๆเรามาพบกันในหน่วยการเรียนรู้เรื่องผักผลไม้ให้คุณค่านะคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเราไปขอดุอาก่อนเข้าบทเรียนกันนะคะ
มาฮาซามาฮาซามาฮาซาฮาซายะดุนนี่คือมือนี่คือมือนี่คือมือที่อัลลอฮ์ให้มานี่มือซ้ายนี่มือขวา สองมือเอาไว้ขอดุอารอบบิชรอฮลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีร็อบบิซิดนีอิลมันวัรซุกนีฟะฮมาอามีนโอ้อัลลอฮ์โปรดเพิ่มพูนความรู้และความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิดอามีน
ค่ะซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนกันนะคะครูเดียก็จะมีชื่อเรื่องว่าประเภทของผักตามสีต่างๆค่ะ
อ่าใช่แล้วค่ะเด็กๆผักและผลไม้นะคะมีวิตามินและเกลือแร่นะคะที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะมีลักษณะสีกลิ่นและก็รสชาติที่แตกต่างกันนะคะก่อนรับประทานผักและผลไม้เนี่ยค่ะเราควรล้างทำความสะอาดนะคะก่อนที่จะนำมาปรุงอาหารนะคะแล้วก็เราควรรับประทานอาหารผักนะคะกับผลไม้นะคะเป็นประจำเพื่อบำรุงร่างกายของเราให้แข็งแรงค่ะแล้วก็จะได้ช่วยขับถ่ายนะคะให้สะดวกนะคะยิ่งขึ้นนะคะค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูนะคะมีคำคล้องจองมาให้เด็กๆกันนะคะเดี๋ยวถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยค่ะ
คำคล้องจองนี้นะคะคุณเดียมีชื่อว่าผักสดค่ะ
ค่ะ
พร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ผักสด
หลากสีมากมีเหลือคณาผักบุ้งแตงกวาโหระพาถั่วฝักยาวมีทั้งมะเขือมะระมะนาว
แครอท
ผักกาดขาวเราชอบกินเอ่ย
อ่าเด็กๆฟังจบไปแล้วนะคะ
ค่ะ
อ่าทีนี้คุณครูนะคะมีคำถามมาให้เด็กๆนะคะว่าอ่าในคำของจองเมื่อกี้เมื่อกี้ค่ะเด็กๆมีผักทั้งหมดกี่ชนิดเอ่ยแล้วก็มีสีอะไรบ้างนะคะอ่า เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย มีอะไรบ้าง
เยอะมากเลยนะคะครูเดีย
ใช่ค่ะ
มีหลายชนิดเลย
ผักบุ้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แตงกวา
แตงกวา
โหระพา ถั่วฝักยาว มะเขือ มะระ มะนาว แครอท ผักกาดขาว โอ้ มีทั้งหมด เก้านะคะอ่าเก้าชนิดด้วยกันนะคะ แล้วก็มีทั้งสีเขียวนะคะ
สี
สีแดง
จากมะเขือนะคะ
ค่ะแล้วก็มีสีส้มด้วยมีแครอทด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็มี
สีขาวค่ะ
มีผักกาดนั่นเอง
ค่ะ
เด็กๆนะคะชอบกินผักกันไหมเอ่ยเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูนะคะจะมีรูปนะคะผักมาให้เด็กๆดูนะคะแล้วก็ให้เด็กๆช่วยคุณครูนะคะแยกประเภทสีประเภทของผักนะคะว่าอยู่ในสีอะไรนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเริ่มจากภาพที่หนึ่งกันเลยนะคะค่ะ
เดี๋ยวเด็กๆพร้อมแล้วแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะคะครูเดียอ่านี่เลยจากที่เด็กๆเห็นหุ้ยอันนี้คือผักอะไรเอ่ย
อ่าผักอะไรคะ
ครูมาเคยเห็นใส่ในราดหน้าครูเดีย
เราไปผัดผัก
ใช่ก๋วยเตี๋ยว
ใช่ใช่
ค่ะอ่าอันนี้ผักอะไรคะ
นั่นก็คือผักคะน้านั่นเอง
ใช่แล้วค่ะมีสีอะไรเอ่ย
สีอะไรคะเด็กๆ
สีเขียวค่ะ
นั่นเอง
แล้วก็แปะในช่องตารางสีเขียวเลย
ค่ะต่อไปนะคะของครูเดียนะคะเป็นอันนี้เลยค่ะอ่าสีแดงๆกลมๆลูกใหญ่ๆนะคะอ่าบางคนนะคะชอบกินมากเลยค่ะในซอสนะคะเป็นซอสมะเขือเทศนั่นเองนะคะซอสมะเขือเทศก็ทำมาจากมะเขือเทศนะคะอันนี้สีแดงนะคะเราแปะลงช่องสีแดงเลยค่ะ
กินเยอะๆแก้มจะแดงใช่ไหมคะอ่ามีประโยชน์มากๆเลยต่อไปค่ะนี่ผักอะไรเอ่ย
ผักอะไรเอ่ยอุ้ยคุณเดียเคยเห็นในต้มจืดค่ะ
ค่ะใช่แล้วอร่อยมากๆเลยเขาเรียกว่าผักกาดขาวค่ะเด็กๆจะเห็นว่ามีสีขาวๆตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะสีขาวเป็นส่วนใหญ่เลยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อยู่ใน
ช่องสีขาวเลย
ค่ะต่อไปนะคะอ่าอันนี้นะคะภาพนี้เลยค่ะเด็กๆรู้ไหมเอ่ยอันนี้เขาเรียกว่าผักอะไร เราจะเจอในไหนคะคุณนิรมา
เราจะเจอในไหนบ้างครูมาเคยเห็นในก๋วยเตี๋ยวก็มีค่ะอ่า
อ้าวก๋วยเตี๋ยวก็มีค่ะอ่า
แล้วก็ มีอีกไหมคะครูเดีย
มีค่ะอ่า
อ่าแกงส้มค่ะ
แกงส้ม อ่า ค่ะอันนี้เขาเรียกว่าผักบุ้งนั่นเองนะคะค่ะอันนี้คือสีอะไรเอ่ยเด็กๆสีเขียวนั่นเองนะคะเราก็แปะช่องในช่องสีเขียวนะคะ
บุ้งค่ะ ใช่ ค่ะต่อไปโอ้ยอันนี้อะไรคะ
โอ
กินเข้าไป้แล้วเผ็ดมากเลยค่ะ
ค่ะอันนั้นก็คือพริกนั่นเองนะคะค่ะใช้ประกอบอาหารหลายอย่างเลยค่ะ
ใช่แล้วอ่า ใช่ค่ะสีอะไรคะ
สีแดงนั่นเองค่ะอ่าต่อไปนะคะภาพต่อไปนะคะอุ้ยคล้ายๆแครอทเลยค่ะแต่เป็นสีขาวนั่นเองนะคะค่ะอันนี้เขาเรียกว่าหัวไชเท้านะคะอ่าอันนี้ส่วนใหญ่นะคะก็จะไปต้มนะคะกินอร่อยมากเลยนะคะหัวไชเท้านะคะเด็กๆสีอะไรเอ่ยสีขาวนั่นเองนะคะแปะในช่องสีขาวเลยค่ะ
ค่ะ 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 อ่าต่อไปอันนี้อะไรเอ่ยเด็กๆรู้จักไหมคะ
อ่ามีสี
อืม ชื่อว่าผัก
สีเขียวด้วยค่ะผักกวางตุ้ง
ค่ะ กวางตุ้งนะคะเอาไว้ทำอะไรได้บ้างคะเนี่ยเด็ก
อ่า เอาไปผัดน้ำมันหอยก็ได้ค่ะคุณเนรมาอ่า
ๆอ่าน่าจะอร่อยมากๆแน่เลยค่ะสีอะไรเอ่ย
สีเขียวนั่นเองนะคะค่ะต่อไปนะคะอุ้ยเหมือนดอกไม้อันใหญ่ๆเลยค่ะแต่เป็น
ค่ะ โห
แต่เป็นสีขาวนะคะอ่าเด็กๆเคยเห็นไหมคะเด็กๆเคยทานไหมคะอันนี้อร่อยมากเลยนะคะเขาเรียกว่าดอกกระหล่ำนั่นเองนะคะอ่าดอกกระหล่ำสีอะไรเอ่ย
ค่ะ ค่ะ สีขาวค่ะ
สีขาวเก่งมากเลยค่ะอ่าเราแปะในช่องสีขาวเลยนะคะต่อไปภาพสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆอ่า
อ่า อุ้ยอันนี้อะไรคะ เด็กๆเคยเห็นไหมเอ่ย
อ่าลูกใหญ่เหมือนกันนะคะ
เหมือนกันเลยค่ะครูเดีย
ใช่ ค่ะ
นี
อ่าเขาเรียกว่าพริกหวานอ่าพริกหวานนะคะสีแดงนะคะ
่ ค่ะพริกหวานนะคะ อ่า
จะไม่ค่อยเผ็ดเท่าพริกขี้หนูนะคะค่ะ
ใช่ ค่ะ อ่าสีแดงก็แปะลงไปเลย
สี แดงอ่าเด็กๆเก่งมากเลยค่ะที่ช่วยคุณครูนะคะตอบคำถามได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะคะว่าอ่าผักนะคะในกลุ่มสีเขียวนะคะเราก็จะมีผักคะน้าผักบุ้งแล้วก็ ผักกวางตุ้งนะคะ ส่วนสีขาวนะคะ เด็กๆก็จะมีผักกาดนะคะ ดอกกระหล่ำแล้วก็หัวไชเท้านะคะ ส่วนสีแดงนะคะ ก็จะมีมะเขือเทศพริกแล้วก็พริกหวานนะคะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งผักทั้งหลายนะคะ แล้วก็ผลไม้ทั้งหลายนะคะ ถ้าเรากินทุกวันนะคะ เป็นประจำนะคะ ก็จะช่วยให้เราร่างกายแข็งแรง แล้วก็
ใช่ค่ะ
ช่วยในการขับถ่ายระบบขับถ่ายของเรานะคะ ได้ดีนะคะ
อืม
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปพบกับกิจกรรมต่อไปกันนะคะ เป็นกิจกรรม
กลางแจ้งค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆนะคะ วิ่งเก็บผักผลไม้นะคะ กิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆก็ได้พัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ ขาของเรานะคะให้แข็งแรง การประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตานะคะ ในการหยิบจับผลไม้ทำให้กล้ามเนื้อมือของเราแข็งแรงนะคะค่ะ แล้วก็จะทำให้เด็กๆได้รู้จักผักและผลไม้ด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ค่ะ พร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ ค่ะ ขณะที่เด็กๆทำกิจกรรมอยู่ที่บ้านนะคะ ค่ะ เด็กๆสามารถปรับเปลี่ยนนะคะ เป็น ขวดน้ำนะคะ หรือวัสดุอุปกรณ์ที่บ้านที่มีก็ได้นะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอลาด้วยคำว่า อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ บ๊ายบายค่ะ